ครับ สวัสดีครับ ผมช่างอาร์ตนะครับ วันนี้ผมมีมีดมานำเสนอขายหนึ่งเล่มนะครับ เป็นเหล็กซุปเก้า อบชุบด้วยบ่อเกลือนะครับ เล่มนี้ใบยาว เก้า นิ้ว หก หุนนะครับ เป็นมีด cutting ด้ามยาว ห้า นิ้วนะครับ และใบกว้างไม่เกิน สอง นิ้วนะครับ ประมาณ สอง นิ้วพอดีครับ สันหนา เจ็ดแปด มิลครับ น้ำหนักเฉพาะเล่มนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบหก กรัมนะครับ ถ้าพร้อมฝักไม้ตัวนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบแปด กรัมนะครับ ตัวนี้ด้ามจะเป็นไม้พยุงนะครับ ฝังจุดหมุดโมเสกหนึ่งจุดนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น ฝักไม้สาทรนะครับ รัดด้วยหวายนะครับ ไม่มีหลุดนะครับ ครบชุดครบเซตสวยๆเลยครับตัวนี้ ฝักตัวนี้สีจะดำขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม้สาทร เวลาเอาออกนะครับ ใช้หัวนิ้วมือดันนะครับ กัดตาโลโก้ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวคมให้ครับ คมหวานๆเลยนะครับ ตัวนี้ผมเช็คคมเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้นะครับผมปกติผมทำขายหรือสั่งทำอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับ เล่มนี้ผมมาจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ลดเหลือ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เล่มนี้ พร้อมฝัก สวยๆเลยครับ ตัวนี้ ราคา สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ใครสนใจโทรมาสอบถามได้ครับ ศูนย์ หก สี่ สาม หนึ่ง สี่ แปด แปด สาม สอง ครับวันนี้ลาไปก่อนครับครับ สวัสดีครับ
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself.